สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขประกบคู่ของพี่สาวอยุธยาค่ะ หลังจากเพิ่นปล่อยมาครบ3ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะ เพิ่นก็ว่าสูตรนี้มันเดินดี น้ำเชียลงไป FC เพิ่นกะว่าแม่นอยู่สูตรนี้เดินดี ถ้าประกบคู่กันชุดเต็มมันได้15คู่15คู่บนล่าง แล้วก็ FC เพิ่น มีตัวเด่น เพิ่นก็จะดึงชุดนี้จะบนชุดนี้จะล่างจังซี่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียก็ได้อ่านใต้คอมเมนต์อยู่ค่ะ ว่าสูตรนี้เดินดีค่ะ คลิปนี้น้ำเชียก็จะพาไปตาม ตัวเลขของพี่สาวอยุธยาเพิ่นจะประกบคู่ให้เด้อค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นประกบคู่ได้8คู่ เข้าเกือบทุกงวดค่ะท่านผู้ชม ส่วนมากเลขสูตรนี้เพิ่น มีแต่สิไปบน3ตัวเลยค่ะ ส่วนหลายล่างกะมีค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าล่างหรือบนเดินดีกะเพิ่นว่าบนเดินดีก็ล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขมี6ตัว ถ้าพี่น้องคิดว่า เลข บน สิมา ของสำนัก ใดสำนักหนึ่งที่พี่น้องว่าเพิ่นเดินดีนะคะท่านผู้ชม เอามาประกบของพี่สาวอยุธยาเลยค่ะ ก็จะได้แค่5คู่ค่ะ ถ้ามี2ตัวก็จะได้10คู่ค่ะท่านผู้ชมสำหรับบนนะคะอันนี้คือแยก ให้ FC บอกให้ FC ฟังค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเพิ่นว่า มันเดินดีบนเนาะค่ะ เอาไปรับชมรับฟังพี่สาวอยุธยาขอบคุณแนวทางของพี่สาวอยุธยาเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นจังไดน้อยทางปูนฝนตกบ่ค่ะ
ตกจ้า เมื่อคืนฝนตกเยอะเลย
โอ้ค่ะ อยู่พี่ฮ้อนเด้อค่ะ
<laughs> จ้า
ค่ะ เอาบัดนี้น้ำเชียสิมาตามแนวทาง เลขประกบคู่เนาะค่ะ
จ้า
ประกบคู่ บนล่างแม่นบ่ค่ะ
จ้า
บนล่าง ตามสถิติแล้วประกบคู่นี่เดินดีบ่ค่ะ
ถ้าปกตินะเคยประกบ8คู่แต่วันนี้ประกบไว้5คู่แล้วก็จะประกบ3ตัวมาให้ด้วยงวดเนี้ย
อ๋อค่ะท่านผู้ชมหน่อยลงค่ะ
น้ำ จ้าน้ำเชียร์
ค่ะ
ที่พี่เคยทำหลักร้อยน่ะ
ค่ะ
สองตัวน่ะมันจะเข้าหลักร้อยตัวแต่ไม่แน่ใจว่าเที่ยวนี้จะเข้าหรือเปล่าหลักร้อยน่ะ
อืม
พี่ทำไว้ระหว่าง5กับ9เนี่ยน่าจะอยู่หลักร้อยตัวหนึ่ง
งวดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะใช่ใช่
ปกติหลักร้อยสูตรนี่มี2ตัวมา1ตัวเข้ากี่งวดแล้วคะ
มันเคยเข้า2-3งวดแล้วก็หลุดไป2งวดแล้วก็มาเข้า2-3งวดแล้วก็หลุดไป2งวด
อืม
มันจะเคยเข้าแบบนี้
มี สับหว่างกันเข้า
ระหว่างใช่จ้ะใช่จ้ะแต่งวดเนี้ย
ค่ะ
พี่ว่าระหว่าง9กับ5เนี่ยน่าจะอยู่หลักร้อยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะน้ำเชียร์เขียนหลักร้อย พี่สาวคนไหมากก็คือ5กับ9ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ชอบตัวไหนคะ
ถ้าให้ชอบมาชอบ9หลักร้อยมากกว่า
ชอบ9หลักร้อย
แต่พี่ก็จับ5หลักร้อยไว้2หาง9หลักร้อยไว้2หาง
โอเคค่ะ
จ้ะ
เอาเริ่มเลยค่ะบัดนี้
3ตัวก่อนนะคะ
3ตัวค่ะ
545จ้ะ
5 4 5
945
9 4 5
944
9 4 4
544
5 4 4
แต่2ตัวพี่ไม่ได้จับ44ให้นะ
ค่ะ
จ้ะ2ตัวพี่จับ50
50
45
45
59
59
51
51
41
41
จ้ะ แต่พี่ว่า45กับ51เนี่ย แล้วก็41นะมีโอกาสออกข้างล่างมากมากเลยมากเลยแหละ เผลอเผลอเผลอล่างบนด้วย
41 41จะมาอีกเหรอคะ
มันในล็อกมันมีมันในล็อกมันมีอ่ะ41อ่ะ
อืมเหมือน
ก็จับเฉพาะในล็อกเนี่ย
ค่ะ
จ้ะ
เหมือนอาจารย์โคราชเลยแกบอกว่า4114จะมาอีกสำหรับตามสูตร
เนี่ยก็ในล็อกมันเป็นแบบนี้อะจ้ะ
<laughs> ค่ะ
จ้ะแต่ถ้าจะให้เก่งข้างบนน่ะ
ค่ะ
เก่ง45กับ59
บนเพิ่นบอกมาเด้อค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ จ้ะเก่ง45กับ59
บน45กับ59ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวจะรออาจารย์ต้อยว่าชนหรือเปล่า <laughs> รอประกบของอาจารย์ต้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้า3ตัวบนน่ะเก่ง2หาง
เก่งสองหางตัวไหนคะ
545กับ945
545กับ945
จ้ะใช่จ้ะ
ค่ะ
เนี่ยเก่ง2หางข้างบนน่ะ
ล่างนี่ชอบตัวไหนคะ
ข้างล่างอ่ะถ้าให้ชอบเลยน่ะชอบ45กับ51
ล่างค่ะ
จ้ะแต่ชอบ 51มากกว่า
45 กับ 51ค่ะ
จ้ะจ้ะชอบ51มากกว่านะข้างล่างอ่ะ
อืม
จ้ะ
เพิ่นก็เน้นให้อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นให้พร้อมสำหรับ
จ้ะ
FC ที่เพิ่นอยากได้บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ
จ้ะแต่ที่ทำไว้นะทุกทีเคยทำ8หางงวดนี้ทำไว้5หาง ทำไว้5หางและ44ไม่ได้ใส่ไป
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นหวยบึ้นก็เลยว่าเดี๋ยวให้แฟนๆดูกันแล้วก็ให้เขาพิจารณากันเอา
ค่ะ
นะหวยเป็นแนวทางเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรเนาะ
ค่ะ แต่ว่าพี่สาวเพิ่นก็ว่าสูตรนี้นี่6ตัวของเพิ่นนี่
จ้า
เดินดี เดิน3ตัวบนเดินดีกว่าล่าง
จ้า
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสายรูดสายวิ่งอ่ะ น่าจะเป็น5ล่าง5บนเลย
โอ้ เมื่อกี้4บน4ล่าง
เนี่ยน่าจะเป็น5ล่าง5บนนะพูดถึงว่านะถ้ารูดนะแต่ถ้าให้ชอบเลยข้างล่างอ่ะชอบ51มากเลยกับ45เนี่ยแต่ไปชอบ51มากกว่านะ
อืม ค่ะ
51 51 15ก็กลับกันเอา
อืม ค่ะ
จ้าจ้า
โอ้ มีใกล้ๆวันหวยออกมีอีกมาย้ำอีกไหมคะ
ไม่ย้ำแล้วจ้ะเพราะว่าอันนี้ทำเรียบร้อยแล้วก็จะไม่ย้ำแล้ว
ไม่ย้ำค่ะ ค่ะ หวยออกนี่
จ้ะก็จะซื้อตามนี้เลย
หวยออกปุ๊บพี่สาวทำได้เลยไหมคะ
ทำได้เลยจ้ะเดี๋ยวหวยออกปุ๊บนะประมาณสักหวยออกใกล้ๆ4 โมง
ค่ะ
10 นาที10 นาทีทำได้เลยจ้ะ
6ตัวนี่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะใช่จ้ะ
ค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนเท่านี้นะคะ
จ้า
ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ
จ้าเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนจ้าแฟนของนำเชียร์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ จ้า
เอาค่ะท่านผู้ชม พี่สาวอยุธยา เลขที่น้ำเชี่ยปล่อยแต่ตองวดเนาะแต่ต้นงวดค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เลข6ตัวนี่เป็นสูตร ที่ว่าเดินดี พ่อน้ำเชี่ยปล่อยออกไป FC ก็ว่า สูตรของคือแจ้งของอาจารย์อีหยังก็คือเถาะสองเจ้า
ประจันตคามครับผม
เข้าดีนบ่
ครับ
เจ้าลอยไล่เบิ่งแล้วบ่เถาะ
โอ้ ก็ก่อนนั้นเพิ่นมา3-4งวดก็เข้าตลอด
ค่ะ
ก่อนนั้นเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยให้
ก็เข้า
แม่น
ค่ะเพิ่นก็จะเป็นสูตรเดียวกันเด้อค่ะท่านผู้ชม สูตรเดียวกันเห็น FC เพิ่นคอมเมนต์ค่ะ สูตรเดียวกัน สูตรเดียวกันบ่เป็นหยังขอให้ประกบคู่ให้ FC เข้ากับพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นประกบคู่ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นให้8คู่เนาะนี่
ครับ
น้ำเสียก็เว้าแต่ต้น คลิปว่าเพิ่นสิประกบ8บัดนี้เพิ่นเลยประกบให้5ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยเพิ่นมีเข้ามีหลุดเพิ่นก็เว้าให้ฟังในคลิปนั่นล่ะค่ะ เพิ่นให้5กับ9ค่ะ3ตัวบนเพิ่นให้5 4 5 9 4 5 9 4 4 5 4 4 5 4 4นี่ป้ายทะเบียนรถน้ำเชี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชม คันที่อยู่นำพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะออก เดือนธันวาปีที่แล้ว น้ำเชียเอาบุญเฮียน
แม่น
รถแก่พระค่ะท่านผู้ชม 544 ค่ะ เต็มเต็มค่ะ คันว่าปู่มาเจิมเฮียนให้ก็ออกป้ายทะเบียนรถปู่ 411 บ่เถาะ
แม่น
ค่ะ 411 ค่ะท่านผู้ชม คันว่าจะมาจอด แล้วก็รถขนของน้ำเชียมาอยู่บ้านเฮาเนาะเถาะ ออก FC ก็ถืก ว่าแต่รถแปลกๆ เข้ามาในเฮียนพร้อมค่ะ จั่งรถมารับเอาของ ของกล่องพัสดุนี่ ทะเบียนรถเพิ่นก็มี 59 เนาะ
ครับ
<laughs> นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียก็มาเว้าสู่ฟังเนาะ สองตัวบนเพิ่นมัก 45 กับ 45 กับ 59 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นแยกให้พร้อมเด้อค่ะ สองตัวล่าง 45 51 41 ค่ะ เพิ่นแยกให้พร้อม บนคือบน ล่างคือล่าง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสามคู่นี้ไปอยู่บน สิจั่งใดน้อ FC
ครับ ก็บ่หลายหางครับพี่น้องเนาะกันไว้นำ
แม่นอยู่เนาะ ค่ะ ถ้ามีเลขวิ่งแม่นๆ เด้อค่ะ เพิ่นว่ามันเป็นบนล่างนี่ แม่นบ่เฒ่าสุด
แม่น
ได้แค่ห้าคู่เนาะ
ครับ เข้า
โอ้ย ได้หกคู่ค่ะท่านผู้ชม หกคู่ ตอนนี้เลขวิ่งแม่นๆ กะพ่อน้องพี่กับอันสายของพ่อนนทบุรี แล้วก็ของอาจารย์โคราชอยู่ สำหรับวิ่งตัวเดียวดิเนี่ย
ครับ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม กะได้เห็นกันแล้วค่ะ ถ้าเลขเพิ่นเข้าภายในหกตัวอยู่นี่ FC ได้เลขวิ่งมาตัวเดียวแม่นๆ เนี่ยค่ะ มาประกบเพิ่นเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรีคือกัน พ่อชลบุรีเพิ่นจะมีอยู่สี่ตัวค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียจะเอามาเทียบเบิ่งค่ะ โอ้ เว้าแล้วก็เป็นตาจะถืกเลขอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เนาะค่ะ คลิปนี้น้ำเชียจะประกาศบอกเด้อค่ะ FC เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะว่า ตามหา FC ที่เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปงวดก่อนให้แหน่เด้อ เพิ่นฝันเพิ่นได้ 41 ค่ะ เพิ่นได้ 41 เพิ่นจักเพิ่นฝันหรือเพิ่นคำนวณบุค่ะท่านผู้ชม เห็น FC เพิ่นคอมเมนต์บอกค่ะ เดี๋ยวนี้อยู่ในใต้คอมเมนต์เพิ่นก็ตามหา เพิ่นส่งมาให้น้ำเชียแล้วเด้อค่ะ เพิ่นส่งมาให้ในไลน์แล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียสิไปลงให้ FC เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นได้แล้วค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ